จุดแล้วธูปปู่16ตุลา เข้า78เต็มๆงวดที่แล้วไปดูงวดนี้กันเลยครับ
ธูปนี่เด้อปูให้ปูเมตตาคืนธูปนี่มาตรงใบแดงลูกเลยบ่งวดก้อนเนี่ยเลขธูปปูเขา อาจารย์น็อตตี้พารวยสวัสดี FC เพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปากเวพนันตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆอาจารย์ก็ฝนตกนะครับฟ้าเหลี่ยมแมบๆอยู่พี่น้องกำลังจะเดินทางไปที่สำนักนะครับไปจุดธูปปู่วันนี้เป็นวันออกพรรษานะ7ตุลาแต่ว่าคว่ำมาเที่ยงคืนแล้วก็เป็นวันที่8แล้วเป็นวันออกพรรษานะครับ7ตุลา2568ซึ่งเป็นวันดีนะครับที่เป็นนิมิตหมายอันงดงามที่ปู่ท่านกลับมาออกจากจำศีลแล้วพี่น้องเลขไทยเฮาบ่เข้าเลยในช่วงเข้าพรรษาบัดนี้แต่ว่าเลขลาวเฮาออกมา เลขลาวมาก็มาในช่วงออกพรรษากำลังจะออกพรรษาวันนี้ออกพรรษาเต็มตัวอาจารย์ก็จะไปถวาย ดอกกุหลาบที่ค้างปู่ด้วยนะครับคือวางไว้แล้วยังไม่ได้แก้สักทีนะครับก็จะไปขอปู่จุดธูปด้วยจุดธูปเพราะเลขธูปเราเข้ามา2งวดแล้วงวดนั้นก็65เนาะงวดล่าสุดก็คือ78เต็มๆเลยบารมีปู่เหนือกว่าวันนี้จะไปจุดธูปว่าเลขธูปปู่จะตรงกับที่ปู่เลือกให้ไหมใบแดง746เข้าน่ะพี่น้องตอนนี้ก็มากับนี่บริการครับน้องหนูหลิงแค่2ตัวครับเพราะว่าฝนตกนะครับฝนตกน้องอาจารย์ก็กำลังจะเข้าไปที่สำนักนี่เป็นบรรยากาศก็คือเงียบเหงาครับเดี๋ยวจะขี่เข้าด้านหลังนะวันนี้เพราะว่า พี่บ่าวทัก รออยู่ที่นู่นนะครับรออยู่ที่นู่น มีรถป่ะพี่น้อง ลองฟังเสียงก่อน คือฝนตกนะครับ ก็เริ่มจะหนาวแล้วแหละบ้านอาจารย์นี่เห็นก่อพายย้ำไหลยานพี่น้องโอ้รถมารถมา ด้านหลังลูกด้านหลังหนูเล็ก โอ้โหเปิดไฟก่อนด้านหลังลูกด้านหลังมา ด้านหลังด้านหลัง โอ้ โอ้ดูนะครับน้ำเซาะนะครับหน้าสำนักก็คือโห ด้านหลังก็น่ากลัวมืดสลัวมัวหนทางเหมือนกันครับพี่น้องกกใหม่กับต้นบักไง ห่วย นั่นนะครับโอ้โหมืดครับมากับหมา2คนแค่นั้นครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปที่สำนักนะครับ อ่ะรอติดตามครับรอติดตามนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตเปิดประตูก่อนนะครับเนาะอ๋อพี่น้อง อ๋อ ปาลูกปะ ตอนนี้เรามาแล้วไม่รู้บ่าวทักนอนหรือยังนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ในเด้อพี่น้องการมาจุดธูปจุดเทียนกันเลย พอดีว่าอัน สัญญาณบดีนะครับโอ้ อยู่ใส่เนาะบัดนี้ หาปัดกุญแจก่อนพี่น้องเปิดหัวก่อน น่ากลัวเนาะไฟมันขาดแน่เลยหลังสำนักปกติมันจะแจ้งกว่านี้ <laughs> มันจะแจ้งกว่านี้นะครับ สว่างกว่านี้นั่นแหละแจ้งพะนะโอ้ยไทยบ้านนอก พี่น้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทั้งถ่ายคลิปทั้ง ขับรถมาหนูลิงมาลูกมา มาเร็วมาเร็ว ปิดตู้กันลูก ไปพี่น้อง FC เอาเบาทอกโอ้ย <laughs> เอาเบาทักก่อนพี่น้อง มาแล้วเด้อพี่น้อง เบาทักแล้วนอนถ่าแล้วฝนก็โอ้ฝนมาตกห้ามเจ้าบ่ พี่น้องมาหอดสำนักแล้ว เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตไปเปิดฟืนเปิดไฟก่อนผู้ใดเบิ่งอาจารย์กะโอ้น้องหลามมาถ่ายอยู่พี่บ่ลูก ให้กำลังใจอาจารย์นะเด้ออย่าฝ้าวกดออกเลยครับพี่น้องก็สิได้แต่ละคลิปบอกไปก่อนว่าบ่แม่นเรื่องง่ายบ่แม่นว่าสิได้เลยอุ้ยน้องทองนะครับเพราะว่าแต่ละคลิปนี่คือมาด้วยความมานะลำบากจริงๆแล้วก็ มาคนเดียวนะน่ากลัวด้วยนะครับ ลืมเอาฮอดปืนมาพี่น้องบ่มีปืนนะมื้อนี้พี่น้องผมบ่ได้เอากระเป๋าปืนมา ผมลืม <laughs> ว่าเป็นหยังดอกพี่น้อง ลืมเอาปืนมา เดี๋ยวสิฟ้าวขากลับสิฟ้าวกลับเอาพี่น้อง เอาเดี๋ยวเขาจะเข้าไปเปิดฟืนเปิดไฟบ้าวทอง พี่น้องมึงนะ ขออนุญาตไปเปิดไฟก่อน มันมืดหลาย เฮ้ย มาลูกมามา มามา โอ้มืดคักเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย ยังไงพี่น้อง มืดคักเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟก่อน เอาปูเอ้ยพรรษาฮะ ใครได้เปิดไฟอยู่ เปิดไฟก่อน แม่นโอ้แจ้งแล้วบัดนี้พี่น้องมาหอดมาถึงแล้วเด้ออ่ะเดี๋ยวอาจารย์เตรียมตัวแป๊บนึงว่าก็มาแล้วพี่บ่าวทักมาเป็นเพื่อนแล้วนะครับเนาะ พอเหตุคลิปลงจากเถื่อพี่น้อง <laughs> จ้องเราเอาใครเข้ามากะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจอาจารย์มื้อนี้กันนะส้มๆนะครับว่าเป็นหยังพี่น้องมื้อเช้าอ่ะบ่ได้นอนไปวัด กลับมากะเที่ยงแล้วก็นอกอาจารย์มารับ FC มาอย่างอีกนอก แล้วก็หัวกระตื่นบ่หัวกระตื่นหรอกตื่นแต่ทุ่มนึงหุ่นพี่น้อง เมื่อยพี่น้องน้ำกับขั้นได้อาบอยู่มื้อนี้ก็เข้ามาจุดธูปขอโชคลาภน้ำปูนะครับเนาะก็มาแบบสภาพส้มๆแล้วก็ช่วงนี้มันดังหลายก็คือเลขลาวเฮาเนาะอ้ายเนาะ ลาวเฮาก็คือดังหลายดังแบบ ห่วยแต่ว่างวดเมื่อกี้มันบ่เข้าแต่ว่ามื้ออื่นวันพุธมื้อเดี๋ยวขอใหม่ เพราะว่าอย่างขั้นได้แก้บนจนดอกกุหลาบ แห้งไอ้ <laughs> ชุดสองไงน่ะเนาะ แม่นเขาเอามาเปลี่ยนให้ชุดสองไงนี่จนแม่นชุดสองบ่วะ ชุดสองไง แม่นเพราะว่าดอกน้อยลง นี่แหละชุดแรกมันไปแล้วแม่นบ่เฮ้ยชุดสองเพราะว่าชุดแรกมันดอกใหญ่เด้ นี่ดอกกุหลาบขาดตลาดนี่กะสิแก้บนให้ปูจนดอกกุหลาบเน่าพี่น้อง เอาแก้ละใครที่ถือกี่ดอกเนาะปูเนาะในวันออกพรรษาไฟลอยนี่ขาดได้เอาไปใส่แล้วนี่ขาด แม่นขาดหน้าฝนเปลี่ยน อ่ะพี่น้องเดี๋ยวผมจุดธูปก่อนมันสิเด็ก มันบ่เด็กดอกตอนนี้กะเที่ยงคืน47 <laughs> ไม่เที่ยงคืน47เลย ป๊าด ตานี่ก็ยังขึ้นชื่นแมน เขาว่าได้ เอามันไปตากแดด จุดติดบ่เนาะ พูดเด้อ ไอ้หน่อยบ่ เฮ้ย ว่าไม่แม่นหรอบ่ ช่วงนี้คนเป็นไข้หลายน้อยเนาะ ผมคือยังสิไข้นี่แหละไอ้ ผมก็เศร้าเลยผมอ่ะ ผมก็เป็นนี่มื้อนี้ก็เป็นวินวินนี่ วิน วินมิงมิงเด้ พี่น้อง ทูบกันเลือกแหละ เนี่ยของผม โอ้เขาต้องนั่งยังไงล่ะคือจิบจืนแล้วแต่
นี่ตาเลยห้องก็
บ่สาจิเปียกไอ้นั่งย่องย่อเอานี่แหละ เอาพี่น้อง เอาเก้าอี้ไหมเนี่ยผมสิตั้งโทรศัพท์ สิขอพร แต่ตายหันหน้าหาปูดีกว่า เฮ้ยนี่แหละ อันนี้ก็ตั้งให้มันโยกหน้าขึ้น เนี่ย พี่น้องอ่ะเบิ่งเอาเด้อแบบนี้เพราะว่ามันต้องยืนย่องๆไหมครับเพราะว่า มันเปียกเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปฏิตวานะเมตังสะเมตาปะทันตาอวิคิตจิตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปคิริสิขะละตะเตจันตะลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนาคเนเคหะวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยกะคันหปนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวารวจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมโสนากาโรยมทันตาธัมมโสนากาโรยมทันตาธัมมโสนากาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตุติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตตัญจะมหาราโภปิโยนาคขันลวิตัง สาธุปูเอ้ยมือนี้ลูกอาจารย์น็อตตีนายนาตุพงศ์สุพิษแห่งสำนัก ปูใหญ่อาจารย์น็อต เลยเขามาขอโชคขอลาภปู่บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่นะครับกล่าวเลย เมื่อนี้ ลูกมาขอบคุณปู่ที่ปู่เมตตาให้เลขธูปงวดก่อน78เต็มเต็มแต่ว่าพี่น้องเพิ่นกะ ถือแน่บ่ถือแน่เพราะเพิ่นไปเน้นชุดใบแดง แล้วก็มื้อนี้ลูกเอาดอกกุหลาบที่ข้างปู่นะ ของหวยลาวมาแก้บนปู่เวทปู่องค์ดำองค์ยามณีจันทาแล้วก็ชุดใหม่เมื่อกี้ชุดใหม่ติดข้างปู่อยู่ก็คือ2เท่าก็คือเป็นผลไม้เกายาง2ชุด ดอกกุหลาบ99ดอก2ชุดตอนนี้ดอกกุหลาบจนขาดตลาดเพราะว่าลูกต้องการ หายากอยู่เชียงใหม่ก็จนขาดตลาดปู่ นั่นแหละคือมาแก้บนให้ปู่แก้บนหวยลาวที่ลาวนี่4งวดติดก็มี958 74เม็ดเดียวเขารูด6แล้วก็54แล้วก็กลับหัวพร้อม3ตัวแต่ว่ามื้อวันจันทร์ ที่ผ่านมาหลุด วันจันทร์เมื่อกี้วันที่เท่าไหร่ ที่6บ่ หลุดกะบ่เป็นอย่างปู่ลูกก็สิมาขอใหม่ ขอถึงลาวขอถึงไทยแล้วก็จุดธูปนี่หวยไทยถ้าใครจะเอาไปซื้อฟังคงก็ได้ดอก อ่ะ ลูกกะสิขอหวยไทย ในงวดวัน ที่16ตุลา ธูปนี่เด้อปู่ให้ปู่เมตตาคืนธูปนี่มาตรงใบแดงลูกได้บ่งวดก่อนเนี่ยเลขธูปปู่เขางวดนี้ เลขใบแดงปู่ก็เป็นคนเลือกให้เด้ใบแดงของเราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4สูตรใหม่ซื้ออิหยังก็ได้ขอให้มี4พอปู่เป็นคนเลือกให้47 46 76 45 47 46 76 45 3ตัว476 475เม็ดเดียว4774มีซ้ำนี่ปู่เลือกให้พร้อม47นะ เห็นไหมลูกปิงปองแล้วก็เลยเอา4ขึ้นเพราะว่าปู่ให้7ลงล่าง4ปัดตกก็คือเอาอยู่น้ำกันเด้อลงล่างน้ำกันล่ะแต่ว่าปู่ ปัด7ลงให้เลือก4ก็เลยมาจุดธูปปู่ยืนยันให้แน่บ่ ว่าธูปนี่ จะมีเลข47ปู่ยืนยันให้ลูกได้บ่แล้วแต่ปู่สิเมตตาขึ้นตัวใดลูกก็สิเชื่อปู่ไปที่นี่แต่ว่า ใบแดงปู่ก็เลือกให้เด้ ให้เลขออกใน4คู่ที่ลูกกล่าวมานี่เท่านั้นเด้อปู่เด้อบางจีเด้อให้มาในรางกรธูปก็ขึ้นมายืนยันอีกรอบก็ได้เด้อปู่ ถ้าสำเร็จ ผลไม้เก้าอย่าง4ชุดดอกกุหลาบ99ดอกที่ถวายปู่องค์ดำปู่เวทองค์ยามนี้จันทาอันนี้บ่เกี่ยวกับลาว เนาะปู่เนาะ บ่เกี่ยวกับลาว แล้วลูกก็สิแก้บนอันนี้ลูกบนดีๆจริงจังเป็นการเป็นงาน ลูกสิไปแลนมาตา ปั๊มปตท.หน้ามนแลนมาหาปู่อยู่นี่ล่ะ ที่สลับกันแลนดอกกับทีมงานเพราะว่า ถ้าที่เอาผู้เดียวหลายก็สิ ไหวคือเก่าล่ะปู่แล่นไปขึ้นรถไปก็ได้ตัวเนาะปู่เนาะให้ปู่เมตตาญาติมาไล่มองได้ก็ขึ้นรถเอา ให้ปู่เมตตาเด้อ ให้สำเร็จนั่นแหละคือการแก้บนของลูกในเทื่อนี้ ส่วน ปูกะ ทบต้นทบดอกเลยเพราะว่า ลูกกับข้าได้ปีนกกไม้ให้ปูอยู่ข้าได้ใส่กระโปรงอยู่ข้าเขางวดนี้ ลูกก็จะปีนกกไม้ให้สองต้น <laughs> เป็นไรได้ ใส่กระโปรงคือเก่าล่ะปูเพราะว่าข้าได้เฮ็ดให้ปูเต็มที่อยู่เนาะกะล้อบัดนี้ถ้ามาสามตัวตรง ถ้าสามตัวตรง ลูกสิถวายกองเงาให้ปูโอเคเนาะถ้าสามตัวเด้4 7 6ตรงๆเด้ยังสิ ลูกถวายกองเงาแต่ขามาสองตัวกะไปแล่นแล้วก็ผลไม้ยังสิแหละเด้อปูขึ้นธูปยืนยันให้ลูกนะให้ปูเมตตาให้ปูมาก แล้วก็ถ้าเข้า ในสี่คู่ที่ลูกกล่าวมา มือนั่นเนี่ยให้ทีมงานนี่ไอ้ทักนี่ กับผมนี่สิเทแป้งใส่หัวกันเลยเล่นแป้งกันเดี๋ยวปูเอาน้ำเทใส่น้ำได้เนาะ น้ำขึ้นเพราะว่าสิคูณสองให้ปูเพราะแต่ให้มาเน้นเป็นใบแดงเด้อปูเพราะว่า คนน่ะ เบิ้งใบแดงหลายธูปเนี่ยคนเบิ้งอยู่ งวดนี้คนกับที่เบิ้งหลายแต่เน้นไปใบแดงก่อน เป็นไปได้กับใบแดงข้างล่างธูปเผิงเทิงยังสี่ก็ได้ปูแต่ว่าให้มาใบแดงน้ำแน่นอกมันก็หลายงวดแล้วว่างก็ขึ้นธูปให้นั้นตัวเดียวกันจบเลยเด้อปูเด้ออาเมตตานะลูกขอจุดธูปก่อน พี่น้องอ่ะขอพรเอาเด้อ ผู้ใดเบิ่งเล่าอยู่พุ่น ใบไม้ยังเต็มหัวเราอยู่เอา มันนี่กับวันออกพรรษาเด้เป็นวันดีนะครับ ขออนุญาตเบิกเนตร สหัสเนโตเทมินโตทิปะจักขุงวิโสทายิสหัสเนโตเทมินโตทิปะจักขุงวิโสทายิสหัสเนโตเทมินโตทิปะจักขุงวิโสทายิ นะมะสอุอิมาจิ ออกพรรษาแล้วเรากลับมาแล้วหลายคนอาจจะมองว่าช่วงที่มันไม่เข้าเลขเราที่มันไม่เข้าปู่ท่านไปจำศีลมันก็อาจจะ ถ้าเป็นตามความเชื่อมันก็อาจจะมีส่วนแต่นี่มาออกพรรษาแล้วลองเบิ่ง ว่าสิคักปานใดว่าสิคักปานใดขนาดเล่ายัง4งวดไทยนี่ จัดหนักๆเห็นบ่เล่ามือนั่นปู9 5 8 6 9ทั้ง3ตัว4ตัวบนล่างหมด ไทยของสั่นเนี่ย7 4 4 7 6วางสิ จัดไม่ลูกนะเด้อเล่าลูกเก่ามืออื่นขอเล่าน้ำมืออื่นวันที่8มื้อนี้สิพระวันข้ามคืนแหละ เนี่ยพุธที่8นี่ก็ขอเล่าน้ำแต่ลูกขั้นในเฮ็ดดอกลูกที่ ซื้อจิตมาดอก เนาะปูให้เขาเล่าคือกันเล่านี่บ่เกี่ยวกับไทยเด้ เล่าก็สิแก้บน2เท่าอีกอันก้อน2คันได้อีกก็สิโอ้ยกลายเป็น4ผลได้ปู ลูกก็สิหายได้ดอกกุหลาบเด้อปูเวทเด้อรับเอาเด้อดอกกุหลาบชุดนั้นถวายเลยเด้อปูเด้อที่ข้างคาเด้อถวายปูองค์ดำปูเวทยามนี้จันทาเด้อถวายเลยเด้อ ข้างคาเด้อปูเวทเด้อได้ยาเด้อบอกแล้วแน่ออกพรรษาแล้วมา น่าจะมาครบทุกคนแล้วพลังเฮาหลายให้เฮาชนะลบได้แล้วปู อย่าให้ไผดูถูกศรัทธาเฮาคนที่ศรัทธาเท่านั้นถึงจะได้ผู้ลางคนเขาก็ยังศรัทธาอยู่ให้เขาได้ได้แล้วเนาะลูกก็บ่ฮู้จักสิเว้าหยังนำปู่ล่ะลูกเว้าทุกงวดหลายจนเขาเจ้าบ่เบิ่งคลิปลูกแล้ว จนเพิ่นบ่อยากฮอดเห็นหน้าเพิ่นด่าบางซั่นบักนอดบักปอบนี่บ่ให้ถืกจักเที่ย ให้ถืกได้แล้วปู่คนที่ด่าสิได้ฮู้คือยังหวยลาวเลยเห็นบ่เขาด่าเฮา สุดท้ายปู่เฮ็ดให้เบิ่งบ่ถืกนำเฮาจ้อยเนาะปู่เนาะเอ้าเฮ็ดไหนแน่แล้วได้เล่นแป้งเล่นหยังกันโอเค จุดธูปกันเด้อพี่น้อง ต้องเอาเนาะห้องว่าอ้ายเนาะ บ่นั่นบ่ได้เด้ ซึมขึ้น บ่ได้ ต้องหาเนาะห้องก่อน ไม่แห้งพี่เด้แห้ง พี่น้องต้องใส่เนาะห้องให้ในการจุด เพราะว่าบ่ซั่น ซึมขึ้นเอาตำแหน่งเก่าเลย ฮะ ไปแท็ก โอ้น้ำผม พี่น้องผมขอจุดออนเดอร์ ธูปปู่16ตุลา2568อาจารย์น็อตตี้มาจุดตอนเที่ยงคืนครึ่ง ในวันออกพรรษาที่7ตุลาคมมา8ตุลา ปู่กลับมาสำนักแล้วงวดก่อนเขา78เต็มๆงวดนี้เขามาเบิ่งกันพี่น้องว่าปู่สิให้อีกจังงวดเลขธูปปู่เข้ามา2งวดได้งวด65งวดหนึ่งที่ขึ้นตัวเดียวเฮาบ่เชื่อปู่เอง งวดนี้อาจารย์น็อตตี้ที่พาทุกคนเชื่อปู่มาจุดไว้เอา มารอลุ้นกันขึ้นมาแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมกันเด้อเอากล้องหันเองพี่น้องเอ้ยไปเฮาไปเบิ่งพร้อมกัน พี่น้องเบิ่งเห็นตัวใดเนาะงวดก่อนนี่เขา78ตรงๆงวดนี้ปู่ให้ตัวใดเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับซูมกันเด้อ เห็นตัวใดพี่น้องเห็นตัวใดโอ้อยู่ใบไม้ก็คือยังมีเลข85นี่พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่อยู่ใบไม้ก็คือยังมีเลข85นี่เอ้า นี่งวดก่อนปู่ให้78ตรงๆงวดนี้231พี่น้องบ่ตรงกันแต่ว่า มองธูปมีรอยแยกพร้อมได้แบ่งหนึ่งออกจากหมู่เลยแปลว่าคันที่เป็นไปได้ก็เป็น23ผมว่า23 21เพราะว่า31หัวก็ออก เฮ้ยอันหัวก็ออกอาจจะออกอีกก็ได้เด้คือยังงวด65ไหม อาจจะออกอีกก็ได้พี่น้องแคปไปเด้อว่าช่วงนี้ธูปปู่แม่นข้างหลังเห็นคือยังเลข85บ่นี่อยู่หม่องนี่เห็นบ่ นี่คือยังเลข8558เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องขอให้โชคดีผู้ใดกดไลค์กดแชร์ถึงรางวัลที่1เด้ออาจารย์ก็ทำเต็มที่แล้วตอนนี้เวลามึงอยู่โทรศัพท์โหลดนี่เห็นบ่ เที่ยงคืน เอ้ย ตี 1:22แล้วพี่น้อง สาธุเด้อปู่เอ้ย อ่ะ ก็จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์นำอาจารย์ก็ดึกดื่นเที่ยงคืนก็มาถ่ายคลิปกับอ้ายบ่าวทักให้นะตั้งใจมาพี่น้องมาจุดธูปก็ได้คือจังเห็นล่ะได้เลข231นะก็ไปตีเอางวดก้อนได้78ยังก็ฮือ78ยังก็782ออก78งวดนั้นได้651ออก65โอ้เลขมันมากออกตัวข้างเทิงไอ้ งวดนั้นให้651ออก65 เอ้ย561งวดนั้นออก65ออก56แล้วงวดเมื่อกี้782ออก78งวดนี้231ผมว่าน่าจะเป็น23ว่ะถ้าธูปปู่ ฝากไปในเนื้อธูปปู่เพราะว่าธูปปู่วันออกพรรษา พี่น้องธูปที่จุดเมื่อกี้ก็คือธูปปู่มือออกพรรษา16ตุลา2568ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคนำกันผู้ใดกดไลค์กดแชร์ถึงรางวัลที่1เบิ่งคลิปนี้ให้จบเลยพี่น้องขอบคุณที่มาให้กำลังใจอาจารย์อาจารย์ก็ขอปู่พี่น้องอ้อนวอนเอาเด้อเฮาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทุกอย่างเป็นเพียงความชอบความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมนะเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันถ้าเห็นหน้าอาจารย์น็อตตี้ไปปักเว็บไปขายหวยให้ของปลอมนะครับล้างมิจฉาชีพอนุโมทนาบุญกับทุกคนที่ร่วมบุญผลไม้มานะครับเยอะแยะมากมายนะครับเลขบัญชีก็เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นให้นะครับ0741535572บจก.น็อตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับใครอยากได้เสื้ออยากได้วัตถุมงคล นะ แอดมาที่ไลน์นี้แล้วกันนะครับทุกคนเลยครับ นี่แอดมาที่ไลน์นี้นะครับ @536GGKXT นะครับเลขบัญชีก็อยู่ในนี่แหละ ใส่ at แล้วก็เข้าไปที่ไลน์กดเพิ่มเพื่อนใส่ at แล้วก็เลข5เลข3เลข6ตัว G เลข2ตัวตัว K ตัว X ตัว D นี่ขึ้นว่าอาจารย์น็อตตี้ไลน์จริงดูเลขบัญชีครับบจก.น็อตตี้อินเตอร์กรุ๊ป นะครับเนาะเข้ามา บูชาวัตถุมงคลนะครับใครบูชาเสร็จดึงเข้ากลุ่ม VIP นะครับเนาะกลุ่มนี้ก็ไม่ต้องรอดูคลิปนะถึงเวลาอาจารย์ส่งให้ไม่ว่าจะเป็นไทยลาวฮานอยหุ้นนะครับต่างๆเด้อนี่เพจอาจารย์ก็ประมาณนี้แหละนะครับเนาะออนน็อตสิทธิ์ปู่ใหญ่ตอนนี้ผู้ติดตามเป็นล้านแล้วนะแล้วก็เฟซณัฐพงศ์สุภพิษนะครับให้ลูกให้หลานค้นหาให้ระวังมิจฉาชีพเด้อเพจจริงเป็นล้านเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะมือนี้ขึ้นนี่ อ่ะคันเบิ่งว่าท่านแม่ให้ลูกมาลี่ให้แล้วก็จด ID ไลน์ให้ลูกเขา add ให้เด้อ เนาะ จังใดเขาไปอยู่ในกลุ่มอาจารย์นะให้อยากบูชาของให้อยากทำบุญนะเนาะอาจารย์ก็ทำบุญผลไม้คันได้แก่แล้วอยู่พี่น้องเล่ามันเข่าเกือบทุกมืออ่ะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับผู้ใด เห็นคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยมักถูกปูบอ232113นี่แหละถูกปูกดไลค์กดแชร์อาจารย์เด้อขอบคุณหลายๆครับ